ครับผมตอนนี้นะครับกลุ่มของพวกเราก็ได้เดินทางมาถึงยังสถานที่ที่จะถ่ายทำนะครับผมนั่นก็คือปางกู่และก็ยางกู่นะครับอยู่ที่บ้านปางกู่ตำบลมะอึอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับตอนนี้ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านฟังทุกท่านเข้าไปรับชมและรับฟังครับผม ครับผมขณะนี้นะครับเราก็ได้อยู่ณสถานที่ปราสาทยางกู่นะครับหรือกู่น้อยนะครับบริเวณนี้นะครับก็พบแต่เพียงฐานนะครับผมของปราสาทแล้วก็ เป็นแท่นที่ใช้บูชาพระพุทธรูปหรือเทวรูปในอดีตนะครับตรงนี้นะครับก็คือเป็นศาสนสถาน อันนี้ก็ไม่อาจแน่ชัดได้นะครับว่าเป็นของพุทธหรือของพราหมณ์นะครับ บริเวณนี้นะครับ เคยเป็นเครื่องไม้นะครับปราสาทด้านบนจะเป็นเครื่องไม้นะครับตอนนี้ก็ได้ผุพังลงไปแล้วนะครับผมก็เหลือแต่เพียงฐานให้เราได้ดูได้ชมกันในปัจจุบันครับผม ครับผมด้านหลังของกับผมนะครับก็คือโบราณสถานปางกู่นะครับโบราณสถานปางกู่นะครับเป็นศาสนสถานสำคัญของบ้านปางกู่นะครับผมจะมีประวัติเช่นไรประวัติความเป็นมาหรือที่มาเป็นเช่นไร กับผมจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันโดยทั่วกันครับผม
ประวัติศาสตร์ความเป็นมาปรางค์กู่ ปรางค์กู่สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งเป็นยุคที่ใกล้สิ้นสุดของอาณาจักรขอมในราวศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึงศตวรรษที่ สิบแปด ระหว่างพุทธศักราช สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ปรางค์กู่เป็นกลุ่มอาคารที่มีลักษณะแบบเดี่ยว เป็นอาคารที่เชื่อว่าเป็นอโรคยาศาลตามที่ปรากฏในจารึกปราสาทตราพรหม ซึ่งประกอบด้วยปางประธาน บรรณาลัย กำแพงสี่เหลี่ยม ซุ้มประตู สระน้ำ นอกกำแพงสร้างด้วยศิลาแลง เป็นสถาปัตยกรรมแบบปาปวนในลัทธิไสยวนิกายศาสนาพราหมณ์ ปางกู่เป็นสถานที่สร้างขึ้นสำหรับการบูชาประกอบพิธีกรรมเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บสำหรับประชาชนที่เดินทางสัญจร ไปตามหัวเมืองต่างๆ
พ.ศ. สอง
พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ชาวบ้านได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ในปางอุปทาน เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะบูชา และได้ยึดถือเอาวันที่ สิบห้า ค่ำเดือนห้า ของทุกปีเป็นวันประกอบพิธีกรรมบวงสรวงปางกู่ โดยประชาชนมีความเชื่อว่าปางกู่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ สามารถดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้สักการะขอพร ประสบความสำเร็จในชีวิต ความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภ มีความร่มเย็นเป็นสุขตามความเชื่อ ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กรมศิลปากรที่ สิบสอง นครราชสีมา ได้มาบูรณะซ่อมแซมโดยทั่วไปของปางกู่ ที่ปรักหักพังทรุดโทรมเป็นอย่างมาก และในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กรมศิลปากรได้จัดสรรงบประมาณจำนวน สิบ ล้านบาท มาบูรณะซ่อมแซมปางกู่อีกครั้ง จนปางกู่มีสภาพเหมือนเดิมปกติสวยงามน่าศึกษาน่าเรียนรู้ ปางกู่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสอง ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลงวันที่ แปด มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นต้นไป ปางกู่ถือว่าเป็นโบราณสถานสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดที่อยู่ใกล้ตัวเมือง การเดินทางสะดวกสบาย เป็นศูนย์รวมแหล่งอารยธรรมโบราณ เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและนักศึกษาประชาชนทั่วไป อำเภอธวัชบุรีได้กำหนดให้งานบุญประเพณีบุญสงกู่เป็นงานบุญประจำปีและประจำอำเภอของธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดได้ร่วมกันกับชุมชนในท้องถิ่นจัดงานนี้มาเป็นประจำทุกปี และมีประชาชนจากทั่วสารทิศให้ความสนใจ มีศรัทธาสักการะมางานบุญเป็นจำนวนมาก และเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมสืบทอดประเพณีสงกู่ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมอันดีงามนี้ไว้ให้คงอยู่คู่บ้านเมืองตราบเท่าลูกหลานสืบไป
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอปราสาทปางกู่ในวันนี้ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้ความรู้จากคลิปของทีมงานกับผมนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมรับฟังคลิปประวัติศาสตร์ ประวัติปางกู่ และโบราณสถานยางกู่ในวันนี้ ส่วนกับผม ก็ไม่มีอะไรจะกล่าวมากนะครับ ก็กล่าวแต่เพียงคำว่าสวัสดีครับ
โอ้ยจับออกมาทางซ้ายอีก ขวามือ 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 ขวามือ
รถจะเสียวดัก
ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก เจ้าขึ้นมาอีก มันบังมา มันบังไปขึ้นมาอีก
มาทางซ้าย มามาอีกนะความ
พอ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  เอาเด้อ